เวลาแห่งการเจริญแมวองกรรมฐานเนื่องในนรกที่เรียกกันว่าอุสุทนรกสำหรับอุสุทนรกในวันนี้ก็จะขอนำนรกขุมที่ห้าที่มีชื่อเรียกว่าอายโยคุอโยคุหานรกคำว่าอายโยคุหานรก เป็นนรกที่มีบาปกรรมเนื่องจากการได้รายหรือว่าการได้รายแล้วบอกว่าจะนํามาบาําเพ็ญกุศลแต่ถ้าว่าการได้รายได้ผลมาแล้วไม่นํามาปฏิบัติตามนั้นนํามาไปใช้ในประโยชน์ส่วนอื่นต้องกล่าวว่าบุคคลผู้นั้นถ้าตายไปแล้วหลังจากที่ไปประสบพบนรกขุมใหญ่ จะเป็นขุมเท่าไคร่ก็ตา,ตามตามกำลังของกรรมแล้วก็ผ่านจากนรกขุมใหญ่มาตกนรกบริวารอีกสี่ขุมเมื่อหลังจากตกนรกบริวารสี่ขุมได้รับเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสแล้วก็มาตกนยมโลกิยานรกที่เรียกว่าอายโยคยะอยโยคละนรกเขาโปรดฟังให้ดี อโยคุระนรกละตัวนี้เขาใช้ลอวิลาสเนื้อความตามตำบาลีท่างกล่าวไว้ว่ายมารูเิียนนรกขุมที่ห้ามีชื่อว่าโยคุระนรกนรกขุมนี้ที่เต็มไปด้วยก้อนเหล็กแดงเกืีอนกราดไปหมดไม่ว่าจะมองไปในทางไหน ก็มีแต่ก้อนเหล็กแดงคำว่าเหล็กแดงในที่นี้ไม่เช่หมายความว่าก้อนเหล็กสีแดงเป็นก้อนเหล็กที่มีไฟเผาจนสุกลุกโชนแล้วก็มีสีแดงเพราะว่าเหล็กสุกมีความร้อนมากบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นรวนแล้วจะมีความหิวความกระหายทั้งสิน้นเป็น,นั้นว่าสภาพของคนริไร แต่ทั้งนี้ก็ต่อมายนื้ว่าเรียไรยเนื่อในการทุจริตไม่ได้หมายความว่าท่านที่เรียไรายมาแล้วเอามาทํากิจตามที่แจ้งให้เขาทราบท่านกลา่าวทังว่าสัตว์ในโลกผู้นี้มีความรู้สึกหิวกระหายเรียกหิวเป็นปกติหิวมากขั้นไม่เห็นก้อนเหล็กแดงก็ดีใจที่เป็นเนื้อปิ้ง นพระอาศัยบาปกรรมที่เข้าไปบังใจ <c oughs> นี่ใจที่ประเมินเนื้อติ่งตั้งตั้งใจจย,ยกินท่านบอกว่าพระอาโกศลบันดาลให้สัตว์มรกทั้งหลายเหล่านั้นเห็นก้อนเหล็กที่เผาเย็นแดงโชนมีสภาพเป็นอาหารโอชะจึงได้พากันวิ่งเข้าไปยื้อแย่งเพื่อยะกกินพอกลืนเข้าไปในปากจับมาทีแรกมันก็ไม่ร้อน เห็นว่าสภาพเป็นเนื้อเป็นเนื้อปิ้งหรือเ,เนื้อเผาพอกลืนเข้าไปในปากแล้วก็รู้สึกว่ามีความร้อนเกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่ร้อนน้อยมันร้อนมากร้อนเยอะทั้งทนไม่ไหวกลืนเข้าไปคายไม่ออกแม้ท่านบอกว่าเมื่อเข้าถึงปากปากก็ไม่ เมื่อเข้าไปถึงคอคอกใหม่เข้าไปถึงพุงพุงก็ไหม่พอเข้าถึงพุงพุงไหม่ก็ร่างกายก็แตกกระจายกระจายเรี่ยไรออกมาหมายควาว่าร่างกายพังแต่ถ้าว่าความรู้สึกของสัตว์ทั้งหลายที่เสวยทุกเวทนาอยู่นั่นไม่มีการตาย รวมความว่าสัตว์ในนรกนี่จะถือว่าไม่มีความรู้สึกในทุกขเวทนาคือตายไม่มีเมื่อร่างกายแตกกระจายออกไปแล้วก็กลับก็ไปตัวขึ้นมาใหม่ลุกขึ้นใหม่มีความหิวใหม่สภาพเดิมพระกุศนกรรมบังไว้ไม่มีความรู้สึกว่าเหล็กทังหลายเป็นเหล็ก มีความหิวเข้ามาเผาร่างกายและจิตใจอีกวิ่งเข้าไปหาก้อนเนื้อคือเหล็กที่เผาจนแดงโชนแล้วก็เกืนจริงเข้าไปตามนั้นท่านบอกว่าสเสวยทุกขเวทนาอย่างนี้อยู่ตลอดกาลจนกว่าจะพ้นกฎของกรรมกฎของกรรมในขุมนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงตรัสว่ามีอายุเท่าไหร่ นี่เป็นอันว่าการเรื่อยรนี่ที่เรืรอยมาแล้วไม่ได้ทําตามผลนั้นกลับนําไปใช้เป็นส่วนตัวก็จะต้องไปตกนรกขุมใหญ่ก่อนแล้วพันเบอร์นรกบริวารสี่ขุมโดยเฉพาะกรรมอย่างนี้มาตกนรกขุมนี้ตามธรรมบาลีท่านกล่าวต่อไปว่าการที่เขาทั้งหลายเป็นสัตว์นรกต้องมาตกนรกขุมนี้ ก็เพราะว่าในชาติก่อนเขาทั้งหลายเหล่านั้นมีเจตนาหนา,นาแน่นปริความโลกแสดงตนว่าเป็นคนใจบุญใจกุศลเที่ยวเป่าร้องเรียรายเอาทรัพย์ของชบบาวบ้านเข้ามาแล้วก็บอกว่าจะทำบุญทำกุศลจะสร้างในสิ่งในสาธารณประโยชน์ หมายความว่าการกระทําลงไปนั้นไม่ใช่ทำไปกิจส่วนตัวทั้งนี้ก็ไมไ่หมายความว่าท่านนั้นหลายที่จะโกนจุกลูกแต่งงานลูกบวชนาคลูกได้แท้จริงและก็แจกกาแจากดีกาอันนั้นหมายถึงว่าเป็นการบอกบุญมาร่วมบุญต้องกุศลกันยังไม่จัดขึ้นอยู่ในการเรียรายในประเภทนี้ สำหรับ,บการนี่อะไรในประเภทนี้หมายความว่าทำในส่วนที่เป็นสาธารณกุศลเพื่อบอกกับประชาชนบอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มนันนี่จะไปสร้างวัดบ้างสร้างถนนบ้างสร้างโรงเรียนบ้างขุดบอ่อน้าเป็นสาธารณะบ้างอะไรเป็นต้นจัดว่าเป็นประโยชน์ส่วนสาธารณะแต่ถ้าจัดเป็นประเภทนี้ก็ปรากฏว่ามีสภาพบาปเหมือนของสง บาปเหมือนกับคดโกงของสงฆ์อย่างนี้เ้าตตกอเวจีมหานรกก่อนแล้วหลังจากนั้นจึงจะตกนรกบริวารและจริงจะมาตกนรกที่เรียกว่าอายุคุระนะรกขุมนี้ตามพระบาลีได้กล่าวต่อไปว่าขั้นได้รับทรัพย์มาแล้วก็บอกเขาบอกว่าจะไปสร้างในส่วนที่เป็นกุศลสาธารณประโยชน์ ก็ได้รับทรัพย์มาแล้วก็ยักยอกใช้สอยตามความสะดวกตามความสบายของตนไม่บำเพ็ญกุศลทั้งหมดหรือว่าแบ่งไว้บ้างเป็นส่วนตัวการกุศลทำบ้างแต่ว่าทำไม่หมดทำไมอย่างนั้นอ้างว่าบางทีก็ไม่ท่านบอกว่าบางทีก็ไม่ทำเลยเป็นการหลอกลวงคนอื่นได้เลก่กล นึกว่าตนเป็นคนฉลาดจึงต้องพลาดท่าเสียทีมาตกมารกขุมนี้กินก้อนเหล็กที่เผาจนแดงโชนแล้วก็มีความร้อนบริไฟให้ความคิดว่าเหล็กทั้งหลายเหล่านั้นเป็นโภชนาหารเดิมน่ายความหิวเผาผลานให้เขามีความรู้สึกอย่างนั้นนี่ก็ขอบรรดาเพื่อนพิสุทธินน์สมณร ในบรรดาท่านผู้บริษัททุกท่านสำหรับปิโุสมณีนที่ผมเคยบอกว่าอย่าไปได้วยรญาติโยมเลยเพราะว่าแต่ว่าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านเห็นท่านก็สงเคราะห์ท่านก็มีความไม่ตาแต่ว่าเราทําไม่ดีไม่ชอบท่านปล่อยให้เราอดก็สนแสดงว่าเรามันเล็วเกินไป จะนันขอท่านนันหลายสำหรับเป็นพระเป็นเลน,นมีความสำคัญมากต่อไปถ้ามืเอิญท่านนันหลายยังไม่ศึกไม่หาก็าจะต้องมีกิจในการสร้างวัดสร้างวาทำงานในส่วนสนาธารณประโยชน์เนื่อว่าท่านลาสิกขาบทไปแล้วบางทีคนเขาทั้งหลายก็เห็นว่าท่านเป็นคนตั้งเคยตั้งอยู่ในศีลในธรรม เมื่อบวชกันมาแล้วก็จะมาเจริญสมถกรรมาฐานนิปัสนากรรมาฐานหรือว,ว่าศึกษาพระปริยัติธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาอาจจะไว้วางใจพวกท่านเมื่อไว้วางใจท่านแล้วก็มอบหมายจะตุปใจัยและภาระสิ่งของมาถวายเป็นของสงและของส่วนกลาง เรื่ขอท่านหลายจงตั้งใจไว้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่ของเราเราเป็นผู้นําในการบาเพ็ญกุศลเท่านั้นสําหรับผู้นําในการบาเพ็ญกุศลท่านเรียกว่าวิยาวะจะัจกรนวิยาวะัจะไมมเป็นผู้กระทากิจของสงฆ์หรือข้นขวายในกิจการงานของสงฆ์แต่ความจริงการทําอย่างนี้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเงินไม่มีทองมีแต่ปัญญาที่จะบอกชาวบ,บ้านหรือว่ามีแต่แรงงานแรงงานที่แนะนำให้เขาปฏิบัติในความดีความจริงผลในการที่เป็นวิยาวิากรน,นี้มีผลมากในมิมาลว,วัตถุทั้งกล่าวว่าเมือ่อน,นิสงต่ำกว่าการบทเนินที่มีศีลบริสุทธิ์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ยัดว่าเป็นอันนี้ส์งแรงมีอนนี้ส์งมากแต่หากว่าบอกเขาด้วยแล้วก็ทำเองด้วยก็ช่วยให้มีความสุขยิ่งขึ้นเรื่องนี้มีมาในพระธรรมบทคุตการเมรคคุตการนิกายวันนี้กําลังเหนื่อยมาแล้วกาลังเป็นหวัดเสด้วยถ้าฟังไม่ชันแล้วก็ขออภัยด้วย เต้งกล่าวว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศา,ศาสดาสมมาสมุทธเจ้าเคยเทศไว่บอกว่าบุคคลผู้ใดบำเพ็ญกุศลได้ตนเองแต่ถ้าว่าไม่ชักชวนคนอื่นคนประเภทนี้เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ใหม่จะเป็นคนร่ำรวยไม่ยากจนเขินใจ <c oughs> มีทรัพสมบัติมากแต่ว่าขาดพวกพ้องคือขาดบริวารละสมบัติแต่บุคคลผูดด้ใดได้แต่ชักชวนบุคคลอื่นให้ทำบุญทำกุศลตนเองไม่ทำตายจากชาตินี้ไปแล้วไปเกิดใหม่เป็นคนที่มีพวกพ้องมากมีบริวารมากแต่ว่าขาดทรัพสมบัติ บุคคลผู้ใดบริจาคทานบริจาคทานเองด้วยแล้วก็ชักชวนบุคคลอื่นด้วยคนประเภทนี้จายตายจากความเป็นมนุษย์ต่อไปไปเกิดเป็นมนุษย์ใหม่จะมีทั้งทรัพย์สมบัติและจะมีทั้งพวกพ้องคือบริวารในสมบัติแต่ท่านผู้ใดไม่บำบริจาคทานด้วยแล้วก็ไม่ชักชวนบุคคลอื่นด้วยท่านผู้นั้น ตายไปแล้วเกิดเป็นคนใหม่จะเป็นคนยากจนด้วยแล้วก็ไม่มีทรัพย์สินไม่ไม่มีพวกพ้องด้วยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าพระธรรมเทศนาข้อน,นี้สมเด็จพระจินทรรีทรงพนามว่าพระพุทธกระสบทรงตรัสไว้แล้วสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงรับรอง จากนั้นขาบันดาท่านบิสุสมณเณรทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายฟังเรื่องราวของนรกและก็โปรดทราบผลของการบำเพ็ญกุศลในการบริจาคทานด้วยตนเองและกการชักชวนบุคคลอื่นให้บริจาคทานการชักชวนในที่นี้แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะรีเริ่เขาเป็น,นเพียง,งแนะนําว่าสิ่งนี้เป็นคุณเป็นประโยชน์ เมื่อเราทำก็แล้วก็จะเป็นส่วนให้ก็ยังความสุขให้เกิดในส่วนสนาธารณประโยชน์เป็นการแนะนำกันหรือว่าจะใช้คำว่าเรียรายก็ได้เหมือนกันเ <c oughs> รียรายก็ได้การบอกบุญการแนะนำให้ทำบุญทงกุศลเมื่อเขาทำบุญทำกุศลมาแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ของทุกชิ้นก็นำมาในส่วนสนาธารณประโยชน์ ตามที่ประกาศไว้อดีสงก็จะได้ตามที่กล่าวมาซึ่งมีคติตรงเงินข้ามกับท่านที่ได้รัมาแล้วแต่ไม่ทําแล้วก็มีโทษตามธรรมบาลีตามที่กล่าวมาแล้วตอนนี้ไปสําหรับยมโลิยนานรกไม่มีสิบขุมแต่และขุมจําแนกบาปแต่และอย่างไม่เหมือนนรกขุมใหญ่นรกขุมใหญ่ได้หมายความรวมบาปท,ทุกอย่าง แล้วก็ตกน,นรกขุมนั้นๆตามมำนายของกรรมซึ่งมีกรรมหนักกรรมเบาไม่เสมอกันตามที่เคยอธิบายมาแล้วสำหรับนรกต่อไปเป็นขุมที่หกมีชื่อว่าปัสกะปะพัพพตะนรกนรกขุมนี้ท่านบอกว่าเป็นโทษของข้ารายการโกนี่ท่านจำกัด สำหรับนรกคุมแรกถ้าไม่จำกัดว่าจะเป็นข้าราชการหรือไม่ใช่ข้าราชการแต่ว่านารกคุมนี้ถึงกล่าวว่าเป็นคุมที่ทําโทษบุคคลที่เป็นข้าราชการแต่โกงเงินของแผ่นดินก็ได้รับการโกงเงินของไม่ชาชนมีนามว่าปัสกะปะัปตะนรกชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นนรกภูเขา เนื้อความตามพระบาลีมีอยู่ว่ายมโลกยะนรกขุมที่6มีชื่อว่าปสัสก,กะปัพตะนรกในนรกขุมนี้มีภูเขานรกใหญ่ตั้งอยู่ในสี่ทิศเป็นภูเขาที่เคลื่อนที่ได้ไม่หยุดไม่ย่อนหมายความว่ากลิ่งไปกลิ่งมาอยู่เสมอพยายามกลิ่งบทสัตว์นรกทั้งหลาย ที่มาเกิดในที่นี้ให้เป็นกระดูกแตกละเอียดเป็นจุนวิจุนไปแปลว่าสัตว์นรกทั้งหลายที่ตกในรกขุมนี้จะถือว่าตายก็ไม่มีอีกเหมือนกันไม่ตายคำว่าตายแล้วเกิดใหม่ไม่มีในนรกแต่ถ้าว่าบังเอิญท่านจะไปอ่านพบในที่ใดเข้านั่นก็หมายความว่าท่านผู้เขียนคนใะเขียนมากพลาดไปเพราะว่าบาลีไม่มี คาว่าตายในนรกคำว่าตายก็หมายถึงว่าไม่รู้สึกในทุกขเวทนาที่ท,ที่ลงโทษอันนี้ไม่มีในนรกเจงกว่าจยสิงกําหนดขงกรรมดาพบะบาลีต่อกลา่าโดยว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ต้องมาทรมานทุกขเวทนาอยู่ในนรกขุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อนสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นเคยเป็นนายบ้าน คำว่านายบ้านก็หมายถึงว่ากำนันบ้างผู้ใหญ่บ้าน,บ,านบ้างเป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเป็นนายอำเภอเป็นเจ้าเมืองแต่ว่าประพฤติตนเป็นคนผานรวมความว่าเป็นข้าราชการที่พระราชาวไว้วางพระไทยใช้งานตามพระเนตรเื่อกันท่านบอกว่าเกิดมีความประพฤติเป็นผานคำว่าพานีาาานคำแปลบางโง กดขีคมเหงและเสนดอนด้วยอำนาจของตนในฐานะที่เป็นข้าราชการนี่อย่างหนึ่งทำให้ประชาชนได้รับความเดียดร้อนเพราะการเบียดเบียนของตนท่านบอกว่าเช่นบังคับจะเอาทรัพย์สินเขาบ้างแกล้งจับข้อไปลงโทษเขาบ้างแล้วก็ปรับไหนการปรับนิติ บางทีทางกฎหมายตามกฎหมายบอกปรับน้อยปรับมากเกินไปบ้างทางกฎหมายไม่ได้บอกให้ปรับก็ปรับเสียบ้างแช่มหน้าหน้าที่ในทางทุจริตไม่มีความกรุณาเมตตากรุณาแต่คนทั้งหลายตั้งกล่าวว่าเมื่อตายลงไปแล้วก็ต้องมาเกิดตน,นรกคุมนี้ต้องถูกผู้เขาเหล็กที่ลุกจนแดงโชนด้วยกําลังของไฟเขาก็ใหญ่แล้วยังไม่พอ มันเป็นภูเขาเี่กในรกเนกซุกข,ขุมมันมีไฟทั้งหมดเผายนแดงชนทําลายร่างกายให้ให้ละเอียดไปท่านกล่าวว่าไม่ตายแต่ว่าในที่บางแห่งบอกว่าตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายนี่ไม่จริงคําว่าสัตว์นรกย่อมไม่มีการตายจะต้องได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสอันนี้ไม่มีเวลาเหมือนกันท่านบอกว่าจนกว่าจะหมด อำนาจของกรรมนี่ความจริงนี่ไปตกนรกขุมใหญ่มาแล้วนะแล้วก็ผ่านนรกบริวารนีสีขุมมาแล้วต่อไปเป็นนรกขุมที่เจ็ดเชื่อว่าทุสณะนรกโอ้หน,นี้น่าดวูวเป็นนรกที่ประกอบด้วยการทุจริตคิดคดโกง กุมที่หเป็นนรกที่เกี่ยวกับการเรียรายในเรื่องสาธารณประโยชน์กลุมที่6เป็นนรกที่เกี่ยวกับขรีการทุจริตหรือว่าขาเรีการแช่หน้าที่ในทางทุจริตเบียดเบียนทรัพย์ของชาวบ,บ้านหรือว่าแช่านาจกดขี่ข่มเหงสำหรับนรกขุมที่7เป็นเรื่องของการคิดทุจริตชิดโกงคงไม่จำกัดว่าเป็นขัรียการ ฟังของท่านต่อไปแตงกล่าวว่ายมมรอกยมนรกขุมที่เจ็ดมีชื่อว่ายุสานร,รกทุสานะขอโทษทุสานร,รกสต่เกิดในนรกขุมนี้ก็ล้วนแต่มีความหิวก็หายก็ว่าอยากน้ำหาทุสานทุสานมีความหิวก็หายน้ำเป็นกำลัง วิ่งวุ่นกระสือกกระสนไปทั่วบริเวณของนรกอยากจะกินน้ำรั้นเมื่อปรากฏว่ามีเห็นสะที่เต็มไปด้วยน้ำสะอาดใสท่านบอกว่าเย็นแต่ผมไม่กล้าอ่านไม่เย็นเห็นน้ำก็จะรู้ว่าเย็นได้ยังไงเห็นน้ำใสมีความสะอาดสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นมีความกระหาย ก็พากันวิ่งเข้าไปหาในรกกุมนั้นสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นก็ต่างคนต่างดีใจวิ่งเข้าไปหมายจะกินน้ําให้ชื่นใจระหวังที่จะโดดลงไปอาบน้ําให้ชื่นใจครั้นไ้ถึงริมแม่น้ำแล้วก็กระโดดลงไปเพื่อจะอาบจะกินให้มีความสุขแต่พอได้กินได้ดื่มเข้าไปเริมน่ายของกรรมบันดาล พอน้านั้นตกไปถึงทองก็กลายเป็นแกลบเป็นข้าวสาลีเป็นแกลบที่เป็นไฟลุกโชนไหมตัวไม่ไส้พุงไม่ตัดไตไส้ปอดไม่อว,วัยวะภายในเพราะบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นทําให้อว,วัยวะภายในหลังแล้วมาทางทวารเบื้องล่างบ้างเบื้องบนบ้าง,าง,างเจ็บปวดท,ทรมารยทุกขเวทนายอย่างสาหัสแต่ไม่ตาย ไม่ตายนะไม่ใช่ไม่เจ็บนะไม่ตายในะเจ็บอย่างสาหัสทั้งเจ็บทั้งร้อนเต้นกล่าวว่าบรรดาสตังหลายที่ต้องมาเสวยทุกข์โทษในรกขคุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อนการเมื่อไปนมนุษย์เขาทั้งหลายเป็นคนคดเป็นคนโกงไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพ่อค้าพาณิชย์เป็นแม่ค้าที่โลภไปดได้เจตนาแห่งการในหนักหนักแน,กน่นในดวงจิต เอาของชั่วมาปนของดีเอาของแท้มาปนของเทียมแล้วก็หลอกขายผู้อื่นได้มารับโดยได้รับมาโดยไม่ชอบเป็นต้นนี่ผมอ่านตามบาลีนะถ้าไม่อ่านตามบาลีก็กลัวจะยุ่งทั้งแต่การทำลายขันก็ต้องมาตกนรกคุมนี้จึงกว่าจะสิ้นกรรม อย่าลืมนะว่านรกขุมนี้ก่อนที่จะมาต้องไปตกนรกขุมใหญ่และนรกบริวารก่อนนี่ระยะเวลาสี่นาทีเขอาอีกขุมหนึ่งนรกขุมที่8มีนามว่าสีตะโลสีตะนรกท่านบอกว่าเป็นนรกที่ขาดเมตตาปราณีนี่เวลาน้อยพกขอรีบอ่านบาลี เป็นกล่าวว่ายมโยยมโลกีนยมมโลกยียะนรกคุมที่แปดมีชื่อว่าสีตะโลสิตะนรกในนรกขุมนี้มีน้ำเยือกเย็นยิ่งกว่าความเย็นทั้งหลายเมื่อสัตว์นรกทั้งหลายตกลงไปก็ต้องตายด้วยความเย็นแต่ความจริงเพราะว่าไม่ตายต้องถูกทรมานด้วยความเย็นอย่างนหนักโดยอำนาจของอาุศลกรรม ก็ทําให้กลับฟื้นขึ้นมาอีกท่านบอกว่าตายแลวก็ฟื้นนะผมบอกผมคิดว่าไม่ตายไม่เยือนคานพระบาลีแต่ว่ามีความเข้าใจอย่างนั้นเพราะเพราะว่าตามตามธรรมดาสัตว์นรกตายไม่มีแล้วก็พากันคลานขึ้นมาข้างบนเมื่อพ้นจากความเย็นมันจับใจนั้นแล้วนายนิยบานทั้งหลายก็พากันจับสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นโยนลงไปในน้ำาดังเก่า ตกลงไปก็ถูกเผาความเย็นเผาผลานมันทั้งเจ็บทั้งแสบทั้งเย็นเพราะเป็นน้ำกรดได้รับโทษทุกขโทรมานอย่างหนักซ้ำซ้ำซากซากแบบนี้จงกว่าจะสิ้งกฎของกรรมท่านกล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายที่ต้องมาเสวยทุกขเวทนาในรกรุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อนเมื่อครั้งนี้เขายังเป็นมนุษย์เป็นผู้มีจิตใจไม่บริสุทธิ เป็นคนใจบาปหยาบช้าไม่มีเมตตากรุณาในสันดานเป็นคนใจพานรรประกอบด้วยอากุศลกรรมเช่นจับสัตว์เป็นๆโยนลงไปในบอ่อบ้างจับสัตว์เป็นๆโยนลงไปในเหวบ้างโยนลงไปในสระน้ำบ้างหรือจับมัดสัตว์ทิ้งน้ำให้จมน้ำตายบ้างทำเพื่อมนุษย์ทั้งหลาย เขาบอกว่าทำเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายใหร้รับความทุกข์คือแกล้งแกล้งบรรดาเพื่อนมนุษย์ด้วยกันให้มีความทุกข์ตายเพราะการกระทำดังนี้เป็นต้นนี่ผมว่าตามบาลีเลยนะเป็นนั้นว่าสัตว์นรกขุมนี้เขาเกล่าวโดยย่อเพราะตามบาลีรู้สึกฟังขัดขัดเป็นคนที่ปราความปราศจากความเมตตาปราณีในบุคคลอื่นในสัตว์อื่น กลั่นแกล้งคนที่ก็ทําความดีให้มีทุกบ้างฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคือแกล้งสัตว์จับเป็นโยนในบอ่อลึกๆบ้างในเหวบ้างจับโยนลงไปในสระน้ําเช่นได้สัตว์บกเนี่ยจับโยนในสระน้ํามันลาบากนี่ไมคิดว่าปลาจับโยนมาในสระน้าไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมัดมือมัดเท้าสัตว์ทัางยแล้วก็โยนทิ้งไปในน้ําบ้างให้จมน้ําตาย เมื่อไปเกิดในนรกคุมใหญ่ที่รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสผ่านนารกบริวารในสี่ขุมแล้วก็มาเกิดในนรกขุมนี้นี่เป็นอันว่านารกทุกขุมบรรดาท่านทั้งหลายจะเป็นนรกคุมใหญ่และนรกขุมเล็กก็ตามเมื่อประสบกรรมเข้าแล้วมันมีทุกขเวทนาอย่างสาหัสฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทและเพื่อนผิสูสศักมทั้งหลาย จงสังวรระวังไว้ว่าจงอย่าทำอะไรให้เป็นเกิดเหตุผิดวิสัยหรือปราศจากความเมตตาปราณีแล้ว <c oughs> ต่อทานี้ไปเปอขอท่านหัลยนยได้โปรดทราบว่าเวลามันหมดแล้วเมื่อเวลาหมดแล้วก็ขอบรรดาท่านนันลรับฟังการเจริญพระกรรมฐาน ต่อไปนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหรือบรรดาพิสุทธ,ธิสมณีนทุกองค์ได้โปรดตั้งใจเตรียมตัวสมาทานและกรรมฐานต่อไป